พี่นาง บักทันอยู่สวนแซ่บบ่
หวานกรอบ
แล้วบัดนี้เอามาจากสวนอื่นเด้น่ะ หน่วยนั่นเด้นั่น
อันนี้มันอีกพันธุ์หนึ่งบ่แซ่บ บ่นั่นปานใด
แต่ว่าอยู่สวนนี่แซ่บแม่นบ่
กรอบกรอบ
โอ้ย สุดยอด นี่ละ บักทันมีแต่ละซุมแซ่บๆ หน่วยน้อยก็แซ่บ หน่วยใหญ่ก็แซ่บ
หวานกรอบ
เลือกพันธุ์เนาะ แซ่บมาเฮ็ดหน้าคือทรงบ่แซ่บแท้บุล่ะ เฮ็ดหน้าทรงแซ่บๆ กว่านั้นแหน่ก็ไค <laughs> บ่ได้ยัดเยียดเด้ ว่าลาวว่าแซ่บเลยมาถ่าย
แซ่บอยู่
บักทันต้นอยู่ในสวนนี่ล่ะแซ่บ
ปกติสิบ้านนั่น แต่นี่มันกรอบ
มันกรอบ
หวาน
ต้นน้อยได้บ่ เป็นจั่งใดต้นน้อย
อันนี้ก็หวาน
อันนั้นสามรส แม่น บักทันสามรส
หวานออกเปรี้ยวนิดๆ เปรี้ยวนิดๆ
นั่นล่ะสามรส ที่เขาขายนำข้างทาง ทางไปบ้านหาด เห็นบ่
บ่ บ่
แม่นบ่
ข้างทางก็บ่ปานใด
เออ
ปกตินั่นสิมักเก็บ บ่ว่ามักบักทันดอก แต่กินเบิ่งแล้วมันนั่น มันต่างกันอยู่ กับเจ้าของบ่ได้ฉีดยา
บ่ได้ฉีดเลยล่ะยาเนี่ย
ธรรมชาติ
โอ้ย ข้อยดีใจได้ ข้อยปลูกหมากทันไว้ให้พี่น้องกิน นี่ นี่หน่วยน้อยมันเห็นบ่เนี่ย แซ่บ หนอนก็บ่มีแม่นบ่
ออกเปรี้ยวหวานนี่
สุดยอด
แต่มันบ่ทันได้หลาย
<laughs> หลายปานใดแหละ มันกำลังหัวแต่เกิด ใครต้องมานั่น
เลยเหมา
ปีกายดกคักสิได้ปีกายนี่ ปีนี้ก็สิดกอยู่ มันกำลังเป็นดอก
พันธุ์นี่แซ่บอยู่